สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาใส่หูกระเป๋านะคะ เป็นหูสำเร็จนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ตัวกระเป๋าของเรานั่นเองนะคะ จากไซส์นี้นะคะ ปกตินะคะ ถ้าเราใส่สายปกติเราจะได้อยู่ในราคา เจ็ดสิบ บาทเนาะ เราเพิ่มอันนี้ตัวนี้เข้าไปเนาะ ก็จะได้ในราคา หนึ่งร้อย บาทได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหูสำเร็จเป็นหูบัวนะคะ หูบัวสั้นนะคะ ก็จะมี อ่ากระดุมมีอะไรมาให้เรียบร้อยในนี้เลยนะคะ ส่วนใบนี้เราก็จะนี่หูบัวเหมือนกันนะคะ หูบัวสั้นพร้อมตัวคาดกลางนะคะ ชุดนี้หกสิบบาทนะคะ นี่ ชุดนี้มีตัวคาดกลางด้วยนะคะ มีแม่เหล็กนะคะ มีตัวคาดกลาง นะคะสำหรับชุดหูชุดนี้หกสิบบาทนะคะสำหรับชุดนี้ห้าสิบบาทเนาะทุกคนหูบัว หูบัวกลางนะคะนี่ อันนี้จะเป็นไซส์ไซส์เล็กเนาะ อันนี้เราจะมาใส่ไซส์เล็กให้ดู มันจะมีไซส์ยาวกว่านี้ก็มีนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีตัวอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีหูนะคะ ตะกร้า แล้วก็นี่นะคะ ชุดครอบตอกนะคะ ชุดครอบตอกกระดุมตัวนี้นะคะ นี่ เนาะ แล้วก็ชุดตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะเบอร์แปดนะ นั่นเองนะคะ ชุดนี้เราก็มีขายนะคะ ชุดนี้ชุดละสองร้อยสามสิบบาทนะคะ ก็คือได้สองตัวนี้ไปเลยนะคะ อันนี้คือเราใช้แล้วนะ แกะออกใช้แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขียงนะคะ เป็นเขียง อ่า เป็นเขียงยางเนาะ เขียงพลาสติกแบบนี้ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูนะคะ เอา เอาสีนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นลายขาวม้านะคะ นี่เราเรียกลายขาวม้าเนาะ ลายขาวม้า ลายผ้าขาวม้า อ๋อ แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือค้อนนะคะ ทุกคน ค้อนสำหรับตอกเนาะ อืม เราจะเขียงรองไว้ด้านในแบบนี้นะคะ นี่ เราก็กะดูนะคะว่าเราจะใส่หูนะคะ กระเป๋าตรงช่วงไหนดีนะคะ ถึงจะสวย นะคะ เดี๋ยวเราเอากระดุม ตรงนี้ออกก่อนนะคะ ชึบ กระดุมที่ติดอยู่ตรงนี้ออก เพราะเรายังไม่ย้ำเนาะ ตัวนี้คือยังไม่ย้ำก็เลย เอาออกได้ นี่แกะออกเรียบร้อย อ่ะ จากนั้นนะคะก็วัดดูว่าเราจะให้เขาอยู่ช่วงไหนนะคะ เส้นที่เท่าไหร่ ประมาณนี้เนาะ ทุกคนว่าสวยไหม เอาความห่างประมาณนี้สวยไหม หรือว่าจะเอาเข้าอีก อันไหนจะสวยกว่า เอาเข้า หรือว่าเอาออกห่าง เราก็จะใช้เขียงนะคะรองด้านใน ตัวนี้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาตัวเจาะนะคะ เบอร์แปดมา ซึ่งเราก็ได้วัดไว้แล้วนะคะว่ารูเขาจะอยู่ ประมาณไหนนะคะ ใช้ หูของเรานะคะ หูเราทาบมา ไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำหาปากกาก็ได้ค่ะ จิ้มนะคะ เพื่อ mark ไว้นะคะ จิ้มลงไปตามรูเพื่อ mark ไว้นะคะว่าเขาจะอยู่จุดไหนเนาะ อันนี้เรา mark ไว้แล้วนะคะ นี่ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ จุดที่หนึ่ง นี่ จากนั้นก็ทำการตอกนะคะ จุดที่สองก็ตรงนี้ ตรงนี้เลย นี่ หน่อยเดียวนะคะ ก็เป็นรูแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ได้ใช้ระดับสายตาของเราเลยนะคะ ด้านนี้เขาก็จะเท่ากัน นี่ค่ะ ก็จะอยู่ช่องนี้นะคะนี่ ก็จะอยู่ระดับนี้เหมือนกันนะคะ ระดับเดียวกันเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะอยู่ระดับนี้นะคะ โอเค เจาะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้านนี้นะคะ เราก็มาเจาะด้านนี้กันนะคะ อ๋อ ด้านนี้แอบเจาะไว้แล้วหนึ่งรูนะคะ หนึ่งข้าง นี่ พอเรารู้นะคะว่าเราเจาะในระดับไหนแล้ว เราก็เจาะ ในระดับเดียวกันไปเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ หลังจากที่เราเจาะรูเสร็จแล้วเราก็ใส่กระดุมนะคะ ขากระดุมก่อน ใส่ขากระดุมเข้าไปแบบนี้ จากนั้นก็เอา หูนะคะ หูสำเร็จของเรา ทาบลงมาแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เอาฝากระดุม ปิดครอบลงไปก่อนแบบนี้ นี่ อันนี้กระดุมไซส์นี้ก็จะเป็นกระดุมแปดมิลนะคะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ขายาว ขายาวกว่านี้นะคะ จะเป็นขนาดสิบสามมิลเนาะ นี่ เราก็จะใส่กระดุมเข้าไปแบบนี้ นี่ นี่เห็นไหมทุกคน ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าเรานะคะ จากปกติเราได้ อยู่ที่ใบละเจ็ดสิบบาทเนาะ ปกติเนาะ ปกติเราได้ใบละเจ็ดสิบบาท อันนี้เราซื้อหูพลาสติกมาเพิ่มนะคะ คู่หนึ่งก็ห้าสิบบาทเนาะ คู่หนึ่งห้าสิบบาท แล้วก็บวกเพิ่มไป ห้าสิบ บวกค่าแรงแล้วเพิ่มขึ้นไปอีกสามสิบ เราก็ขายใบละ ร้อยห้าสิบ ก็ได้อยู่นะคะ ก็ถือว่าได้อยู่ เพราะว่าหูเราเป็นหูสำเร็จเนาะ เขาก็จะสวยงามขึ้นมาอีกนะคะ ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะ เขาก็จะแบบว่าเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนดูดีขึ้น อีกฝาหนึ่งหายไปไหนนี่ไง นี่นะคะ นี่ก็จะได้นี่ตะกร้าหูสำเร็จแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ จากนั้นเราก็ทำการย้ำนะคะ กระดุมนะคะ ให้แน่นก็คือใช้ นี่นะคะ แผ่นหินนะคะ แผ่นหินรอง อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะทุกคน อึ๊บ ย้ำลงเบาๆ นี่คือตัวย้ำนะคะ ตัวครอบตอกนั่นเองนะคะ ตัวครอบตอกของเรา ครอบลงไป จากนั้นก็ย้ำ นี่ นี่ นะคะ เสร็จเรียบร้อย ด้านนี้มาด้านนี้กันต่อเลย โอเค อึ๊บ แล้วก็ขยับมาด้านนี้ โอ้โห หินหนักมากเลยทุกคน จะเป็นหินนะคะ จะเป็นหินอ่อนที่เราอยู่ตาม ตามบ้าน อุ้ยหลุด เนี่ย ถ้าเราไม่ครอบตอกให้แน่นก็คือเขาก็จะหลุดได้นะคะ ถ้าเราครอบตอกไปแล้ว เขาก็จะไม่หลุดแล้วเนาะ นี่ ก็คือเขาจะแน่นแล้วไม่หลุดแล้ว นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเรา นี่หนึ่งใบ เรามาดูอีกหนึ่งใบกันนะคะ อีกหนึ่งใบอีกใบนี้ก็จะเป็นแบบว่า อ่า มีตัวคาดกลางด้วยก็คือตัวนี้นะคะ ก็จะมีมา อันนี้ก็จะมีมาในเซต เขาเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ มีทั้งแม่เหล็ก มีทั้งตัวคาดกลาง มีทั้งหูนะคะ ชุดนี้นะคะ จะเป็นหูบัว หูบัวสั้นนะคะ หูบัวสั้นพร้อมตัวคาดกลางนะคะ ชุดนี้หกสิบบาท นะทุกคน ชุดนี้หกสิบ จากนั้นเราก็จะมานะคะ วัดเจาะกันเลย ก็จะอยู่ในระดับเดิมที่เราเจาะเมื่อกี้เนาะ เพราะว่า นี่ เขาก็หูชนิดเดียวกัน ก็คือจุดนี้เลย จุดเดิมทุกคน นี่ ก็คือตัวนี้มาชิบ ก็คือริม แล้วก็ริม นี่เห็นไหม อ่าเรามาบอกวิธีการเจาะกันใหม่นะ นี่ก็คือขั้นตอนแรกก็คือเอาหูตัวเนี้ยมาทาบดูแล้วก็ใช้ปากกา หรือใช้อะไรก็ได้ที่เป็นเป็นสีน่ะมาจิ้มลงไป ว่าเราควรจะเจาะอยู่ตรงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากนั้นเราก็เจาะเจาะเสร็จแล้วแล้วมันก็จะอยู่ในระดับเดิมที่เรา เจาะนั่นเองนะคะ อ่าเจาะเสร็จแล้วจากนั้นก็ใส่กระดุมเข้าไปแบบนี้ นี่ ไหม ชึบ ใส่กระดุมเข้าไป จากนั้นก็เอาหูเข้าไปแบบนี้ อุ๊ยลืมไป เราเพิ่งเจาะด้านเดียว <laughs> ทุกคนดูสิ ดูสิเราลืม ก็ต้องเจาะด้านนี้ด้วยนะทุกคนนะ นี่นะคะ ตัวเจาะของเรา ตัวเจาะเบอร์แปดนะคะ นี่ ง่ายๆเลยหนึ่งสองสามสี่นะคะ ไซส์นี้เขาก็จะอยู่ที่ประมาณเส้นเส้นนี้นะคะเรากะได้นะ จุดที่เราเจาะก็จะอยู่ที่จุดเดิมนะคะ ตีถูกบ้างไม่ถูกบ้างทุกคน เคยเคยเคย เคยตีไม่โดนตัวนี้บ้างมีนะคะมี <laughs> มาโดนตัวนี้ <laughs> เจ็บมาก อ่าจากนั้นเราก็จะมาใส่นะคะกระดุม ใส่กระดุมเข้าไป จากนั้นก็เอาหูสำเร็จ เนี่ย มาใส่ไปตรงนี้ ฟ้าก็ครึ้มๆนะทุกคนนะฟ้าครึ้มๆเลยเหมือนฝนจะตกยังไงก็ไม่รู้วันนี้ แล้วก็แป๊กกระดุม ติดเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะมีตัวคาดกลางด้วยนะรายละเอียดเขาก็จะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะคะราคาเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยเนาะ ใส่ตัวคาดกลางก็สวยนะคะสำหรับใครไม่ชอบตัวคาดกลางก็ ก็ได้นะคะไม่ใส่ก็ได้ ก็จะใส่ไปแบบนี้ค่ะ ชุดหูกระเป๋าเราก็มีแบบแบบหลายแบบเหมือนกันนะคะ ใครสนใจก็ทักไลน์แอดไลน์มาถามดูก็ได้นะคะเพราะว่าเราจะได้ส่งให้ดูได้นะคะว่าตอนนี้เราเหลือสีอะไรอยู่บ้างแล้วหูหูกระเป๋าเรามีสีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็สั่งมาทีละโหลสองโหลอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะได้มา อ่าสีละหนึ่งคู่สองคู่แค่นี้นะคะไม่เยอะเนาะพอของหมดเราถึงสั่งใหม่นั่นเองเพราะว่าเราก็ไม่ได้ตุนของเยอะอะไรมากมายเพราะว่า เราก็ซื้อมาใช้เนาะเพราะ ถ้ามีใครอยากได้เราก็แบ่งแบ่งแบ่งให้ไป เราก็ซื้อมาใช้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็สานตะกร้าเนาะ สานตะกร้าไว้ขายเหมือนกันเราก็ซื้อมาใช้ของเราแต่ถ้ามีใครอยากได้ใครสนใจอะไรอย่างนี้เราก็แบ่งๆกันไปนะคะ เราก็ไม่ได้ซื้อเยอะซื้อมาทีละหนึ่งโหลสองโหลแค่นี้เอง ก็คือพูดง่ายๆก็คือเราสั่งมาทีละอ่าสาม สามแบบหูกระเป๋าจะมีสามแบบสี่แบบแค่นั้นนะคะไม่เยอะก็จะแบบละโหล นี่จากนั้นอ้าวหลุด หลุดไปแล้ว อ้าวใส่ไม้ ชึบ อ่ะ จากนั้นเราก็ย้ำนะคะ ย้ำเหมือนเดิม ตัวครอบตอก ย้ำลง ยังไม่ลงเลย นี่ นี่ลงแล้ว เธอจะลงหรือไม่ลง นี่นะคะแล้วก็ ครอบตอกลงไปเลย โอเคเนาะ มันก็มาด้านนี้ ถ้าเป็นหูนะคะถ้าเป็นหูบาง ก็จะค่อนข้างที่จะตอกลง ลึกกว่าตัวนั้นนะคะ เนี่ยตัวนี้นะคะเส้นเส้นของเขาจะจะมีความหนาเขาจะตอกไม่เยอะเขาก็จะลงแต่ตัวนี้เขาจะมีความบางนะ ก็เป็นบางก็มาในโหลเดียวกันนะทุกคนโอ้คนละโหลเนาะ อันนี้มีชุดคาดกลางด้วยลืมไป นี่ พอเราย้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาดู อันนี้กัน เดี๋ยวหาเก็บกระดุมอีกอันหนึ่งก่อน เหลือกระดุมอยู่สองอันนะคะเราจะใส่ตรงไหนเอ่ยก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่ตัวคาดกลางแล้วก็นับมาอยู่ตรงกลางก็คือน่าจะเป็นตัวนี้นี่ตรงกลาง เอาตัวนี้มาไว้ด้านนี้นะคะทุกคน ตัวนี้เนาะ เราก็กะว่าให้ตัว นี่อยู่ประมาณ ประมาณนี้เนาะ โอเค ลองข้างในเลย อยู่ประมาณเส้นนี้เนาะใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้ดูช่วยกันไหม อ่าวัดใหม่แล้วกัน <laughs> คนเจาะก็ลืมนับเส้นว่าเมื่อกี้เขาอยู่ช่วงประมาณเส้นที่เท่าไหร่เนาะ โอเค สุดสีน้ำสุดสีเทาพอดีเนาะ โอเคอ่ะตัวนี้เข้าไปนะคะ จากนั้นก็วัดตรงนี้พอดีเลย จากนั้นเราก็จะทำการเจาะแล้วนะทุกคน ก็คือตรงนี้ นี่ หรือว่าจะขยับลงมาอีก เดี๋ยวดูก่อนนะ ขอ กะระยะก่อนนะ อ่า เอาประมาณนี้แล้วกัน นี่ เห็นไหม จากนั้นก็ ทำไมต้องสั่นด้วยนะเนี่ย เจาะแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม นี่ เจาะลงไปแล้ว ไม่ขาดอีกละ ขาดแล้ว ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ เย่ ตัวนี้ต้องตอกอีกนะเนี่ย สงสัยตอกไม่แรง โอเคออกแล้ว จากนั้นก็กระดุมสองเม็ดที่เหลืออยู่ก็ใส่ตรงนี้เลยนะคะ กระดุมสองเม็ดที่เหลืออยู่ หลุดมือไปแล้ว หลุดมือไปอีกแล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวหากระดุมเม็ดนั้นก่อนนะ นี่หาเจอแล้ว ทำไมหารูไม่เจอ ไม่ นี่ไง ได้แล้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้เหล็ก อ่ะ ไม่ใช่เหล็กหินนะคะ เข้าไปรองนะคะ จากนั้นก็ ครอบตอกให้แน่นให้เรียบร้อยนะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ จากนั้นก็มาเจาะแม่เหล็กกัน จากนั้นเราก็จะเหลือแม่เหล็กตัวนี้นะคะ นี่ ที่เหลือแล้วก็จะเหลือแม่เหล็กตัวนี้ เราก็ทาบตัวนี้เข้ามาแบบนี้นะคะ ก็คือตัวคาดกลาง ก็คือเราทาบลงมาแบบนี้ เราก็ดูว่าตัวนี้ของเรานะคะ อยู่เส้นไหนนะคะ เส้นที่เท่าไหร่ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณเส้นนี้เนาะ นี่ เส้นนี้ นี่ก็จะให้เขาอยู่ตรงกึ่งกลาง ก็คือเส้นนี้นั่นเอง นี่ เขาก็จะอยู่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเจาะสองฝั่งนี้ อ่า เอาตัว เอาตัวเขียงของเราเอาไปรองข้างใน จากนั้นก็เจาะนะคะ เจาะเส้นนี้เลย แบบนี้ นี่ เจาะสองขอบแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีแผ่นเล็กๆแบบนี้นะคะ คือรองด้านในนะคะ ก็คือเสียบขาเข้าไปในรูแบบนี้ นี่เดี๋ยวจะให้ดูด้านใน นี่ ก็คือเสียบขาเข้าไปนี่ ขาเขาจะอยู่ตรงนี้ จากนั้นก็ใช้แผ่นเหล็กของเรารองเข้าไปด้านในแบบนี้ นะคะ นี่ รองเข้าไป จากนั้นเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวขยับ นี่เนาะเขาก็จะอยู่ตรงนี้ จากนั้นก็ใช้ค้อนของเรานะคะ ทุบตรงขาขาเขานี่ ขาเขาเข้ามาด้านในแล้วก็พับ เห็นไหมคะทุกคน ขาของเขาพับมาแบบนี้ นี่ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ จากนั้นก็ นี่ ก็เอาตัวคาดกลางมาล็อกแป๊กแบบนี้นะคะ เสร็จสวยงามค่ะ สำหรับใครอยากได้อุปกรณ์ตัวไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตะกร้าที่เราทำเสร็จแล้วกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหน นี่นะคะคือสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ตะกร้าสองใบที่เราทำ สายเมื่อตะกี้นะคะ โอเค สวยงามแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวคาดกลางนะคะ อันนี้ก็จะแบบไม่มีตัวคาดกลางเนาะ จะเป็นสองสไตล์นะคะ สำหรับใครชอบแบบไหนก็ ทักได้นะคะ ใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ไซส์นี้นะคะ ใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจทักได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากได้นะคะ เป็นอุปกรณ์สำหรับตัวเจาะตัวครอบตอกเมื่อกี้นี่นะคะ ชุดนี้นะคะนี่ชุดนี้เลย นะคะ ก็จะชุดละสองร้อยสามสิบบาทนะคะ ชุดนี้ ค่ะ ก็จะมีตัวครอบตอกนะคะ ตัวครอบตอก สิบสามมิลนะคะ แล้วก็ตัวเจาะเบอร์แปดนะคะแปดมิลนะคะ นี่ใครสนใจตัวไหนก็ทักได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ ทุกคนมากๆที่เข้ามาชม เดี๋ยวไว้เอาความรู้มาฝากในคลิปหน้ากันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ